ปัญหาผมบางหัวเถิกเนี่ยแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้างครับ
อือฮึ
การแก้ปัญหาณปัจจุบันดีกว่าเนอะเราไม่พูดถึงอดีตแล้วนะครับที่แก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ
อือฮึครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันแก้ได้โดยวิธีอะไรบ้างครับ
ครับ เส้นผมส่วนไหนที่มันหายไปแล้วแล้วเราอยากให้ตรงนั้นกลับมามีเส้นผมใหม่อีกครั้งอะก็ต้องปลูกผมครับกับอีกหนึ่งปัญหาครับก็คือเส้นผมที่มันดูบางตัวเล็กลงไปเราก็ใช้การรักษาที่จะฟื้นฟูให้เส้นผมเหล่านั้นกลับมาแข็งแรงตัวหนาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับผม
ครับ เหมือนกับว่าเราย้อนวัย
อือฮึ
ของผมเราที่มันกำลังจะตายแล้ว
ถูกต้องเลยครับ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ก็มาอยู่กับรายการหมอผมชอบหาเรื่องนะครับ คุณหมอดนัย
ครับผม
ถามคุณหมอดนัยก่อนดีกว่าครับว่าปัญหาผมบางหัวเถิกเนี่ยถ้ามันเป็นไปแล้วเราจะแก้ไขปัญหาได้ยังไงบ้างครับคุณหมอในโลกเราเนี่ยไอ้ปัญหาผมบาง
ครับผม อือฮึ
หัวล้าน หัวเถิกเนี่ยการแก้ปัญหาณปัจจุบันดีกว่าเนอะเราไม่พูดถึงอดีตแล้วนะครับที่แก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ
อือฮึครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันแก้ได้โดยวิธีอะไรบ้างครับ
ครับ มันก็อยู่ที่จุดประสงค์ในการแก้ไขปัญหาเลยครับเบื้องต้นอาจจะมีปัญหาอยู่2อย่างหลักๆนะครับอย่างแรกเลยทวงคืนสิ่งที่หายไปก่อน
อืม
ก็คือเส้นผมส่วนไหนที่มันหายไปแล้วแล้วเราอยากให้ตรงนั้นกลับมามีเส้นผมใหม่อีกครั้งอ่ะก็ต้องปลูกผมครับกับอีกหนึ่งปัญหาครับก็คือเส้นผมที่มันดูบางตัวเล็กลงไปเราก็ใช้การรักษาที่จะฟื้นฟูให้เส้นผมเหล่านั้นกลับมาแข็งแรงตัวหนาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสรุปอย่างนี้ดีกว่าครับว่าการทำให้ผมกลับคืนมามีสภาพเดิมเนี่ยไม่ว่าจะผมบางหัวล้านหัวเถิกเนี่ยอาจจะมี2กลุ่มหลักๆณปัจจุบันนี้แล้วนะครับกลุ่มแรกก็คือทำให้มันจากไม่มีกลายเป็นมีเลย
ครับ อือฮึ ใช่ครับอือฮึ ถูกต้องครับอือฮึ
อย่างที่เรารู้จักกันใช่ไหมครับกลุ่มนี้ครับคุณหมอมันมีเทคนิคกระบวนการอะไรที่อัปเดตจนถึงปี
ใช่ครับ
2024 นี้บ้างครับ
คือณตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเทคนิคการปลูกผมด้วยเทคนิคที่จะไม่มีการทำให้ต้องพักฟื้นนานหรือจะต้องหลบหน้าหลบตาไปจากผู้คนรอบตัวมากนักอย่างเช่นในเรื่องของการปลูกด้วยเทคนิค Long Hair DHI ที่ปลูกผมโดยที่ทรงผมไม่เปลี่ยนแปลงเลยปลูกผมเสร็จพร้อมที่จะออกไปใช้งานกับเส้นผมที่ปลูกใหม่ได้ทันทีเลยครับ
เหมือนปลูกผมเสร็จปุ๊บอีก3วันเราไปสงกรานต์ได้เลยไปเลยไม่มีใครรู้เลยนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับคุณหมอที่บอกว่าถ้าเรามีผมบางลงเริ่มล้านละอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะต้องปลูกผมด้วยวิธีการ
ถูกต้องครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
long hair DHI หรือว่าการย้ายรากหรือเปล่าครับ
ก็คือผมที่บางลงไปเราสามารถใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีเซลล์ต้นกำเนิดได้ ที่เราสามารถทำกระบวนการนี้ด้วยการเหมือนกับต้องเรียกว่าเหมือนฝังเซลล์เข้าไปในรากผมแล้วก็ไปทำให้รากผมเหล่านั้นมีการซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาตัวหนาและแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งได้
ครับผม เหมือนกับว่าเราย้อนวัย
อือฮึ
ของผมเราที่มันกำลังจะตายแล้ว
ถูกต้องเลยครับ
แล้วมันก็จะโตขึ้น
ใช่ครับ
มีผมมากขึ้นด้วย
ใช่ครับผมมันก็จะมีเส้นผมที่จะกลับมาปกคลุมหนังศีรษะได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มมีปัญหาผมเริ่มบางแล้วยังไม่ไปให้มันล้านใช้ตัวเซลล์ต้นกำเนิดในการทำหรือเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
ReCell เนาะอย่างที่คุณหมอทำก็คือ ReCell ต้องบอกว่า ReCell เนี่ยเป็นโปรแกรมท็อปฮิตมากๆของ
ครับอือฮึ ใช่ครับ
BEQ Hair Center นะครับเพราะว่า
ครับ
คนที่มีปัญหาเรื่องผมเริ่มบางเนี่ยมันเยอะมากและผมไม่ทราบว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีแบบต้องเริ่มระยะไหนหรือต้นเหตุของปัญหาไหนที่มันยังแก้ได้บ้างครับ
อือฮึ ก็คือถ้า ปัญหาเพิ่งเริ่มในระยะแรกๆเหมือนเราเพิ่งเริ่มสังเกตแล้วหรือว่าคนเริ่มทักในช่วงแรกๆครับผมแล้วคือเราไม่ได้รีบปล่อยให้ปัญหามันเดินหน้าไปมากกว่านี้ถ้าเราเข้ามารักษาตั้งแต่ในช่วงแบบนี้ครับการฟื้นฟูจะสามารถทำได้อย่างเต็มที่ผลลัพธ์นี่คือมาสูงสุดเต็มที่แน่นอนครับเมื่อเทียบกับการที่ว่ามีคนทักแล้วแต่คือยังไม่อยากทำอะไรอ่ะเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ปล่อยไปเรื่อยๆจนปัญหามันกว้างขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับการแก้มันก็จะยากขึ้นไปอีก
ครับผม ครับ อา อา ได้ข่าวว่าคุณหมอ ReCell เนี่ยก็มีหลายเทคนิคหลายขั้นตอนด้วย
คือต้องเรียกมีหลายเลเวลนะครับขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของคนไข้แต่ละคนที่เข้ามานั้นเหมาะกับการดูแลรักษาในระดับไหน
มีหลายเลเวล อืม
ว่าแบบพื้นนี้เป็นระดับต้นๆจริงๆพื้นที่ปัญหาไม่ได้กว้างใหญ่มากก็อาจจะเป็น
ครับผม
ReCell ปกติก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ปัญหามันเยอะแล้วพื้นที่ค่อนข้างกว้างก็อาจจะต้องเป็นตัวโปรแกรมที่มีความเข้มข้นมากไปกว่า ReCell ปกติไปอีกนะครับ
อืม อา อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีหลายเลเวลอีกหลายขั้นตอนว่ากับคนที่เริ่มต้นไม่เป็นเยอะ
ใช่ครับ อือฮึ ครับ
แต่ไม่ได้จำกัดอายุถูกไหมฮะบางคนอายุ30กว่าแต่ว่าเพิ่งเริ่มเป็นก็ใช้วิธีการที่เบาๆได้
ใช่ครับ อือฮึ ถูกต้องเลยครับ
หรือบางคนอายุน้อยแต่เป็นไปเยอะแล้วก็อาจจะต้องอะไรที่มันเข้มข้น
อือฮึ
advance ล้ำหน้าไปกว่า ReCell ปกติ
ใช่ครับ
นะครับหรือพวก ReCell Plus 3x อะไรพวกนี้การทำ ReCell เนี่ยครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ReCell หรือ ReCell Plus 3x เนี่ยหลักใหญ่ใจความหรือกระบวนการหรือ
อือฮึ
key เทคโนโลยีมันเนี่ยมันคืออะไรครับ
ก็คือการรักษาที่เรากำลังพูดถึงนี้เราจะอาศัยเทคโนโลยีของการบำบัดด้วยเซลล์ต้นกำเนิดครับก็คือตัวเซลล์ต้นกำเนิดครับมันเป็นเซลล์ที่มีความสามารถที่จะส่งต่อความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองสู่เซลล์ปลายทางที่มีความอ่อนแอหรือว่ามีความเขาเรียกว่าแก่ตัวลงไปให้สามารถซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาเป็นเซลล์ที่มีความอ่อนเยาว์มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม แล้วเทคโนโลยีตัวนี้ครับ
ครับ
มันมีต้นกำเนิดหรือว่ามีการคิดค้นจากประเทศอะไรครับ
ก็คือมันจะมีการศึกษามาตั้งแต่ทางฝั่งกลุ่มประเทศในยุโรปครับทั้งในของสเปนและอิตาลีที่มีการศึกษาจากต้นทางทั้งสองประเทศนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการนำเทคโนโลยีนี้ออกไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันทั่วโลกเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเทคนิคหรือกระบวนการนี้ตอนนี้ทั่วโลกต่างให้การยอมรับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ BEQ เองเนี่ยหรือคุณหมอดนัยเองเนี่ยใช้มานานหรือยังครับ
คือต้องเรียกว่าไม่ได้นับปีใช้มานานหลายปีแล้วครับ
ตั้งแต่แรกๆเลยหรือเปล่าฮะ
แรกๆที่เขาเอาเทคโนโลยีนี้เข้ามาสู่เมืองไทยกล้าพูดเลย
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกครับเราเชื่อมั่นได้ว่าเทคโนโลยีที่มันมีระยะเวลาการใช้งานที่นานเนี่ยมันเป็นการตอกย้ำครับว่าผลการรักษาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันจะเห็นผลได้ดี
ครับ
ถ้าเราเลือกเคสที่ถูกต้อง
ใช่แล้วครับ
นะครับแล้วอย่าลืมครับการที่คุณหมอเนี่ยรักษาอย่างเดียวเนี่ยมันจะดีทั้ง 100% เป็นไปไม่ได้ครับขึ้นอยู่กับตัวคนไข้เองด้วยนะครับว่า
ใช่แล้วครับ
ต้องดูแลตามที่คุณหมอแนะนำไปด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้คือสำคัญมากๆ
ใช่เลยครับ
ถามคุณหมอต่อดีกว่าครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้ที่เราใช้กันมาเนี่ยเรามีการปรับปรุงอะไรไหมเพราะว่าที่คุณหมอบอกว่าเราใช้มาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้ว
ครับ ครับ
เราใช้โปรโตคอลหรือว่าวิธีการรักษาเนี่ยแบบดั้งเดิมที่เขาใช้ในยุโรปเลยหรือว่าคุณหมอมีการคิดค้นหรือวิจัยทำให้กับคนไข้ของตัวเองบ้างครับ
อือฮึ ก็ คือมันก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างนะครับ เพราะว่าเราทำตามโปรโตคอลหรือแนวทางการรักษาจากต้นทางมา เราก็จะเห็นทั้งข้อดีและข้อจำกัดของการรักษาแบบต้นทางมาแบบนี้
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรที่เราพอจะพลิกแพลงหรือว่าเพิ่มเติมให้การรักษานี้มันให้ผลลัพธ์ที่สูงขึ้นไปได้ไหมซึ่งแน่นอนมันก็คือออกมาเป็นโปรแกรมอื่นๆ
อืม อืม
อย่างเช่นตัว ReCell Plus 3X นะครับที่เป็นการต่อยอดจากเทคโนโลยีต้นทางแล้วก็จนมาเป็นเทคโนโลยีของทางพวกผมเอง
อา ครับผม อา
นั่นมันเลยก็เลยทำให้การรักษานั้นมันสามารถตอบโจทย์คนไข้ได้เพิ่มมากขึ้นครับ
โอเคนะครับสมัยก่อนเนี่ยครับการใช้วิธีเนี้ยมันจะต้องมีการเย็บแผลด้วยแต่ปัจจุบันเนี่ยคุณหมอไม่ต้องเย็บแล้วใช่ไหมครับต้องพักฟื้นไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ต้องแมปครับ พักฟื้นเอาเป็นว่าก็วันที่มาทำการรักษานะครับก็คือทำตัวว่างๆให้ผมวันหนึ่งแล้วกันถือว่าเป็นวันพัก1วัน
อา จบเลย
จบเลย
แล้วระยะเวลาในการทำอะครับใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อในการเอาเซลล์ออกมาสกัดแล้วก็
แล้วก็นำกลับไปคืนฉีดกลับใช้แล้ว
ฝังลงไป นะครับ2-3ชั่วโมงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ออกไปไปกินข้าวอะไรปกติ
ปกติเลยครับ
ใช้วันเดียวก็จบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดหรือกำลังดูอยู่แล้วอยู่ต่างประเทศนะครับจะเข้ามาทำการรักษาด้วยวิธีการ
ใช่แล้วครับ
ReCell หรือ ReCell Plus 3X นะครับที่เหมาะกับผมบางเริ่มล้านแล้วไม่จำกัดอายุนะครับก็สามารถเข้ามารักษาได้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไปเที่ยวได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ทำทริปทำตัวว่างแค่วันเดียวนะครับแล้วก็ไปเที่ยวได้เลย
ใช่ครับคือไม่อยากให้ปล่อยปัญหาที่มีเลยนะครับเพราะว่าปัญหาผมบางศีรษะล้านมันเป็นกระบวนการที่เดินหน้าเรื่อยๆยิ่งปล่อยยิ่งบานปลายฉะนั้นถ้าเกิดเราแก้ไขตั้งแต่เริ่มที่มีปัญหานั้นมันก็จะสามารถทำการดูแลรวมถึงป้องกันในระยะยาวได้ดีกว่าแน่นอนครับ
นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ